อ่าโอเคครับ มาต่อกันใน part ที่สองนะครับ อ่าครั้งนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการหาค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดนะครับของฟังก์ชันจุดประสงค์นั่นเองอ่ะอย่างโจทย์ ถามว่าจงหาค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดของฟังก์ชัน p เท่ากับ สิบ เอ็กซ์ บวก ยี่สิบห้า y โดยมีอสมการข้อจำกัดดังนี้ก็คือ สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย น้อยกว่าหรือเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ x มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ แล้วก็ y มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ เราต้องแบ่งนะครับเป็นอันนี้เป็นสมการที่หนึ่ง สมการที่สอง สมการที่สาม สมการที่สี่ เราทำอย่าง part ที่หนึ่งเมื่อสักครู่ โดยทำทีละตัวครับ อ่ะมาตัวแรก สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย น้อยกว่าหรือเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ ขั้นแรกคือให้มองอสมการเป็นสมการ เพราะนั้นเป็น สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ ขั้นที่สอง ให้แกน x หาค่าแกน x โดยให้ y เท่ากับ ศูนย์ ก็คือ สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย เป็น ศูนย์ เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ สาม เอ็กซ์ เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ เพราะว่า สอง คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ เพราะนั้น x จะเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ หาร สาม ได้ แปดสิบ แปดสิบ คือจุดที่ x คือ แปดสิบ y คือ ศูนย์ ขั้นที่สาม ขั้นที่สาม หาค่า x หาค่า y โดยให้ x เท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้นเป็น สาม คูณ ศูนย์ บวกกับ สอง y เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ จะได้เป็น สอง วาย เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ y เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ หาร สอง เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับ จุดคือ x เป็น ศูนย์ y เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ เมื่อได้อย่างนี้แล้วเรามาสร้างกราฟ จุดแรกครับ x เป็น แปดสิบ y เป็น ศูนย์ จุดหนึ่งคือ x เป็น ศูนย์ y เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า เมื่อได้จุดแล้วเราก็ลากเส้น ตัดกัน ระหว่างสอง จุดนั่นเอง สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย น้อยกว่าเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ อ่า ขั้นต่อไปขั้นที่สี่เรียบร้อยลากเส้นเรียบร้อยมาขั้นที่ห้า เลือกจุดครับ เอาจุดอะไรดี จุดที่ง่ายๆเลย อ่ะ อ่ะ ยกตัวอย่างเอาสัก จุดนี้ดีกว่า ลบหนึ่งกับลบหนึ่งก็คือจุดนี้ ลบหนึ่ง ลบหนึ่งกับลบหนึ่ง มาแทนค่าครับ ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง เราแทนค่าลงในสมการ ด้านบนนะครับ ก็คือ สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย น้อยกว่าหรือเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ สาม ลบหนึ่ง บวก สอง ลบหนึ่ง น้อยกว่าหรือเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ สามคูณหนึ่ง สามคูณลบหนึ่งได้ลบสาม สองคูณลบหนึ่งได้ลบสอง น้อยกว่าเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ ลบห้า น้อยกว่าหรือเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ เป็นจริงหรือเป็นเท็จ เป็น จริงนั่นเอง เพราะฉะนั้นกราฟลากยังไง ก็ลากลงมา ด้านล่างทั้งหมด อ่า เรียบร้อยเสร็จแล้วหนึ่งตัว ต่อไปครับหาตัวที่สอง โจทย์บอกคือ สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขั้นแรกเหมือนเดิมมองอสมการให้เป็นสมการ ขั้นที่สองให้ y เท่ากับ ศูนย์ ก็คือ สาม เอ็กซ์ บวก สอง ศูนย์ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ สาม เอ็กซ์ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ x เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หาร สาม เท่ากับ สี่สิบ เพราะฉะนั้นจุดนี้คือจุด x เป็น สี่สิบ y เป็น ศูนย์ อ่า ขั้นที่สาม ให้ x เท่ากับ ศูนย์ อ่า ให้ x เท่ากับ ศูนย์ นะครับ ก็คือเป็น สาม ศูนย์ บวก สอง วาย เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ สามคูณศูนย์ได้ ศูนย์ สอง วาย เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ y เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หาร สอง ได้ หกสิบ เพราะฉะนั้น x คือจุด ศูนย์ y คือ หกสิบ อ่า เมื่อได้ค่าแล้ว วาดกราฟ วาดกราฟครับ จุดแรกคือ สี่สิบ กับ ศูนย์ ก็คือตอนนี้ สี่สิบ กับ ศูนย์ จุดที่สองคือ ศูนย์ กับ หกสิบ ลากเส้น เส้นนี้คือเส้น สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย มากกว่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ยังไม่จบครับ อ่า ขั้นที่ห้า เอาจุดไหน เอาจุดเดิมเลยกว่า เอาจุด หนึ่ง กับ หนึ่ง ลบหนึ่ง กับลบหนึ่ง แทนค่า สาม ลบหนึ่ง บวก สอง ลบหนึ่ง มากกว่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ สาม คูณลบหนึ่งได้ลบสาม สอง คูณลบหนึ่งได้ลบสอง มากกว่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบสาม ลบสอง ลบห้า มากกว่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบห้า มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นจริงหรือเป็นเท็จ เป็นเท็จ เพราะฉะนั้นต้องระบายตรงกันข้าม ก็คือระบายด้านนี้ อ่า จากนั้น อันที่สามครับ อันที่สาม เขาบอกว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ จำได้ไหม ให้ทำยังไง ให้ x มากกว่า ให้ x เท่ากับ ศูนย์ ก็คือ x เท่ากับ ศูนย์ ก็คือเส้นนี้ มากกว่า ไปทางซ้ายไปทางขวา ไปทางขวา อ่า เส้นต่อไป สี่ y มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ y เท่ากับ ศูนย์ ก็คือเส้นนอนเส้นนี้ เพราะฉะนั้นมากกว่าก็คือด้านบน อ่า เป็นไงครับ งงเลยทีเดียว แล้วจากนั้นให้เราดูในกราฟนะครับ ให้ดูว่าในกราฟเนี่ยมีทั้งหมด สี่ เส้นที่ตัดกัน คืออันไหนบ้าง ก็คือทั้งชุดนี้นั่นเองถูกไหม ก็คืออันแรก อันนี้ลงมา อันที่สองคืออันนี้ขึ้นไป อันที่สามทางนี้ อันที่สี่ทางนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดที่ทุกเส้นทุกพื้นที่ซ้ำกันนะครับ มาลองดูจุด อันนี้คือจุดเท่าไหร่ x คือ ศูนย์ y คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดนี้ x ศูนย์ y หกสิบ จุดต่อไปจุดนี้คือ x แปดสิบ y ศูนย์ จุดนี้คือ x สี่สิบ y ศูนย์ โอเค ได้จุดเรียบร้อย มีทั้งหมด สี่ จุด แต่ยังไม่จบครับ โจทย์บอกให้หาค่าสูงสุดและค่าต่ำสุด เมื่อได้ค่าต่างๆแล้ว อ้าว มาสร้างตาราง จะเป็นจุดมุม กับค่า p p เมื่อกี้เท่าไหร่ครับ p เท่ากับ สิบ x บวก ยี่สิบห้า y จุดเมื่อกี้ทั้งหมด สี่ จุดก็คือ ศูนย์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ศูนย์ หกสิบ แปดสิบ ศูนย์ สี่สิบ ศูนย์ ถูกไหมครับ ถูกไหม สี่จุด โอเค จากนั้นทำยังไง หาค่า p ออกมาครับ p ก็คือ สิบ x บวก ยี่สิบห้า y อ่า แทนค่าครับจุดแรก x เป็น ศูนย์ y เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบคูณศูนย์ได้ ศูนย์ บวกกับ ยี่สิบห้า คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ หนึ่งพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นจุดแรกเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดที่สอง แทนค่าครับ x เป็น ศูนย์ y เป็น หกสิบ ถูกไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้เอาใหม่ เอาใหม่ ย้อนกลับไป ยี่สิบห้า คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ สามพัน อ่า สามพัน จุดนี้ก็คือ สามพัน ยี่สิบห้า คูณ หกสิบ ได้เท่าไหร่ ได้ หนึ่งพันห้าร้อย คิดไปคิดมาสลับเอง อ่า ต่อไปครับ จุดที่สามคือ แปดสิบ กับ ศูนย์ สิบ คูณ x คือ แปดสิบ บวกกับ ยี่สิบห้า y คือ ศูนย์ แปดสิบ คูณ สิบ ได้ แปดร้อย บวก ยี่สิบห้า คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ นั่นเอง อีกอันหนึ่ง สิบ คูณ สี่สิบ บวก ยี่สิบห้า คูณ ศูนย์ สิบ คูณ สี่สิบ ได้ สี่ร้อย อ่ะ ยังไม่จบครับ โจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ถามว่า จงหาค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดของฟังก์ชัน เพราะนั้น ค่าสูงสุด เท่ากับสูงสุดคือ สามพัน ค่าต่ำสุด คือ สี่ร้อย ตอบ